โอ้ย อย่าฟ้าวหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ปลดก่อนครับ ของยาก ของยาก ลุ้นกันครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ นั่นครับ มาแล้วครับ ไม้นี่ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าแหละครับ หมายนี่ลองเบิ่งครับว่ามันสิมีปลากินให้เฮาบ่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปใส่ลองเบิ่งครับ หลังเลิกงานมาก็ค่ำแล้วล่ะครับผม ค่ำแล้วครับ เป็นเบ็ดคอโกงคือเก่าเฮาล่ะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 13 ครับ ปลาฉลามดำเนาะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม เหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปใส่ลองเบิ่งก่อนครับว่ากับหมายนี่ ครับพี่น้อง หมายเฮาจะเป็นนำป่าเขาเนาะครับ ป่าเขา ลองเบิ่งครับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาบ่ครับ ผมก็สิใส่ลงไปพุ้นแล้วครับผม ใส่ลองลงไปพุ้นแล้วครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ เพราะว่าปลาอาจจะขึ้นมาสูงครับ ปลาช่วงนี้จะบ่อยู่ต่ำนะครับพี่น้อง เลยมักใส่เบ็ดครับ ต้องสังเกตเบิ่งให้ดีครับผม น่าจะขึ้นมาที่สูงครับ ปลาจะบ่อยู่น้ำลึกครับ ในช่วงนี้ครับ ใส่เบ็ดครับ ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม เนี่ยครับ เอาลองใส่เบิ่งครับผม น้อง ว่าสิมีปลาบ่ครับ ลองเบิ่งครับ ครับ เกี่ยวเหยื่อไส้เดือนครับ ใส่เป็นตัวอย่างเนาะครับพี่น้อง <laughs> ใส่ลงไปเลิกๆ แหละครับ ตามทุกคลิปที่ผมทำมานะครับ ไม้นี่ผมก็คิดว่าจะมีปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สายนี้ลงไปนี่นะครับ ใส่อ้อมมานี่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ตอนนี้ขออนุญาตใส่ก่อนครับ ค่ำแล้วครับผม จะเป็นป่าแหละครับ ป่าล้อมรอบครับ มีทุ่งนาอยู่กลางๆ เนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมายครับ เดี๋ยวผมสิพาใส่ลองเบิ่งครับ มื้อแลงเฮามาลุ้นนำกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ยามค่ำคืนเนาะครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีปลากิน ปลาหยังกินให้เฮาเนี่ยครับ เป้าหมายของเฮาก็คือปลาดุกแหละครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ดึงโกงลงไปอยู่ครับ โอ้ บ่มีตัวครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับ ใส่เหยื่อที่เรียบร้อยแล้วครับ เหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับ ใส่ลงไปลึกๆนะครับ หมายนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปลาดุกครับ เพราะว่าน้ำมันขุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวรับชมหลังต่อไปนำกันครับ อาจสิมีปลาตามที่เฮาคาดหมายบ่เนาะครับพี่น้อง อาจสิมีปลาดุกคือจั่งเฮาคิดไว้บ่เนาะครับ ลุ้นนำกันครับ บ่มีครับพี่น้อง เดี๋ยวเหยื่อก็หายอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง มาเป็นลุ้นหลังต่อไปครับ นำกันครับพี่น้อง ยามค่ำคืนครับ สิมีปลา โอ้ หลังนั้นถืกแล้วครับพี่น้อง ปลายังครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้ นั่นครับ ไม้นี่ครับ นี่ครับ ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก นั่นครับ นี่อีหลีครับ ปลาดุกครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง น้ำจะขุ่นๆจังหน่อยครับ เพิ่นมักอยู่ครับ ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกเฮา ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ ใส่เหยื่อไปถ้าลุ้นต่อไปเนาะครับ ใส่ข้างคันนาเลยครับพี่น้อง อย่าใส่ออกห่างจากคันนาครับ เพราะว่าปลาตอนกลางคืนมันก็สิเที่ยวหากินเลาะข้างๆคันนาแหละครับ หากินไส้เดือนประมาณนั้นแหละครับ ลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับพี่น้อง มันจะเป็นตามคาดครับบ่ครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ พุ้นครับ ดึงในพุ้นครับพี่น้อง ครับ ยึกๆเลยครับ ปลาเนาะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับ สังเกตครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ บักใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งหมายเบิ่งน้ำครับ ให้ดีครับ สังเกตให้ดีครับ ในการใส่เบ็ด ปลาดุกมันสิมักอยู่น้ำขุ่นๆลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ใส่เลยครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้อง สองแต้มครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ใส่เหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปลึกๆเลยครับพี่น้อง ปลาดุกบ่ต้องใส่ขึ้นมาเหินครับ เพราะว่าปลาดุกเขาจะเป็นปลาหน้าดินเนาะครับ หากินต่ำครับพี่น้อง ครับ พาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ค่ำคืนครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปนำนะครับพี่น้อง ครับ มาลุ้นนำกันอีกหลังต่อไปครับ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืกครับ นี่ครับ เหยื่อหายครับ ขออนุญาตใส่เหยื่อครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ใส่สิถืกแล้วครับพี่น้อง ใส่แล้วครับ ครับเบ็ดเฮา นี่ถืกบ่ครับ โอ้ โอ้ นั่นมีตัวอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ผมนึกว่าบ่มีตัวครับ นั่นครับ นั่น โอ้ ปลาค่อก็กินครับพี่น้อง หมายนี่ครับ หมานนะครับ สามแต้มครับ ตัวงามอยู่ครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันอีกหลังต่อไปครับ หลังจากเฮาได้สามแต้มมาแล้วเนาะครับ พี่น้อง หลังหนึ่งครับ ลงกลมๆ ลงไปครับ นี่ครับ ปลาเข้าติ่งน้ำน้ำน้ำเลยครับ พี่น้อง ได้ลุ้นแล้วครับ ปลาหยังครับ ลุ้นนำกันครับ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น นั่นนั่น โอ้ อย่าฟ้าวหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อนุญาตปลดก่อนครับ ของหญ้าครับ ของหญ้า ลุ้นนำกันครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ นั่นครับ ผมว่าแล้วครับ หมายนี่ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ครับพี่น้อง สรุปผลครับมื้อนี้ครับ สี่แต้มเนาะๆ ครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินมื้ออื่นเช้าแล้วครับ สี่ตัวนี่ก็สิได้อยู่ประมาณโลแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปคืนนี้ก็ขออนุญาตพักผ่อนครับ เจอกันอื่นเช้าครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ ใครต้องการตุ้มกบก็สั่งซื้อได้เลยครับ ในราคา 40 บาทครับ ใส่เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อหมักเฮาก็ได้ครับพี่น้อง จากอ้ายศรีคนชอบหากิน เม้นใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ เราจะเป็นรอกดักปลาทั่วไปนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ในราคา 150 บาทครับ จากอ้ายศรีคนชอบหากินครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม